เอาส่งเสียงหน่อยแล้ว 안녕하세요 안녕하세요 나는 사랑해요 โอ้โหให้มั่วยังถูกเลย <laughs> อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยกับซูเปอร์จูเนียร์หน่อย ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> สวัสดีครับโอ้โหเฮ้ยโอ้ย ไอ้นี่ชอบมานี่เลย วู้ฮู้ วู้ฮู้ นี่พี่โกตีเนี่ยนะหวัดดีก่อนนะขอตัวแทนหนึ่งท่านที่คุยแล้วล่ะจับประเด็นได้เลย โอ้โหส่งเสียงดังๆหน่อยเลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โอเค ชื่อตั้มนะครับผมเพราะว่าเป็นฮันยองครับ
โอ้โห ไหนบอกหน่อยสิตัวแทนของคนนี้เนี่ยกลุ่มนี้ชื่ออะไรบ้าง
ก็แนะนำตัวเป็นทางการเลยละกันครับพวกเรา ULZZang ครับผม cover Super Junior ครับ
ใครนะครับ
ULZZang ครับ
เอาซังปรบมือหน่อยเอาซังหน่อย เขาเชื่อว่าทุกคนน่ารู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะว่าพวกคุณเหล่านี้เนี่ยว้าวชนะการประกวดเต้นของโซเมเนีย 2009 มาชนะเลิศอันดับหนึ่งตบมือหน่อย อันดับหนึ่งเลยเหรอ
ครับผมอันดับหนึ่งครับ
มีกี่ทีมที่ลงเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
เยอะพอสมควรไม่ใช่ทีมเดียวลงไปแล้วได้ที่หนึ่งนะ
คงไม่แล้วครับ
ครับอันนี้คือยังไงฮะ13 คน
ใช่ครับ
คือยังไงเขาเรียกว่าโชว์ของซูเปอร์จูเนียร์เอาเพลงเขามาเต้นหรือไงฮะ
ใช่ครับผม cover Super Junior ครับ
cover Super Junior กับเพลงเมื่อสักครู่นี้เพลงอะไรฮะ
Why I Like You ครับผม
Why I Like You แต่ผมชอบเพลงนี้มากกว่า Sorry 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 ฮะฮะใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เฮ้ยเนี่ยบอยแบนด์เก่าแล้วเว้ย
คุ้นๆนะคุณอะไร
อะไรนะ
คุ้น
ไอเรื่องชื่อไม่ต้องพูดถึงแต่เป็นบอยที่ถูกแบนไปนานแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะวันนี้แน่นอนนะฮะนี่มาเพลงเดียว
ๆยังมีอีกครับผม
อยากดู sorry sorry ได้ไหมอ่ะ
ได้ดูแน่นอนครับอดใจรอนิดนึงได้ดูแน่ๆครับผม
อยากดูอ่ะไว้ชอบซูเปอร์จูเนียร์ นี่เมื่อกี้นี่ผมเข้าไปแถลงข่าวเรื่องของนะผู้ใหญ่ไปมีใส่สูทพี่บอกเฮ้ยแอนดี้ทำไมวันนี้เปลี่ยนไปผมบอกว่าพี่เดี๋ยวออกมาข้างนอกเดี๋ยวผมจะต้องใส่หมวกเป็นแนวสไตล์ซูเปอร์จูเนียร์ให้ดู พอไหวไหมครับ ถ้าไม่ชอบโหได้ครับ เห็นไหมครับนี่เป็นการเรียกเสียงของผมขอบคุณมากที่ชมว่าผมดังนะครับ ขอบคุณขอบคุณ thank you thank you อ่ะวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราไหม
ก็ยังไงก็จะฝากไงดีก็พวกเรานะฮะ Cover Super Junior ULZZang นะครับยังไงก็ รบกวนไม่ใช่รบกวนสิฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นวงหน้าใหม่อยู่นะครับผมก็ยังไงก็ติดตามกันเยอะๆละกัน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่าเพิ่งรู้จักนะครับ ก็ยังไงก็ลองติดตามผลงานดูจะไม่เขาเรียกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันแล้วก็จะพยายามทำให้เหมือนกับต้นแบบให้ได้มากที่สุดครับ
ถือว่าน้องๆเหล่านี้เก่งมากเสียงปรบมือดังๆหนึ่งรอบครับผม จริงๆแล้วเวลาก็ยังพอมีอยู่บ้างเดี๋ยวเราให้หัวหน้าเรียกว่าหัวหน้าทีมก่อนแล้วกันช่วยพาไปแบบว่าให้ทุกคนแนะนำตัวเอง ส่งเสียงกับน้องๆเขาหน่อยเลยเชิญเลยครับไปเลย เชิญเลยครับคนแรกเลยดีกว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครครับเชิญข้างหน้าเลยครับ ใครครับ
ชื่อปอนครับเขาเป็นคิมคีบอมครับ
เหมือนไหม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  เชิญเลยครับ
ชื่อเจมส์ครับ cover เป็นจีวอนครับ
เป็นอะไรนะ
จีวอนจีวอน
ชื่อวอนนะฮะโอเคครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับใหม่ครับ cover เป็นซองมินครับ
เฮ้ยเดี๋ยว คุณมาเป็นซองเมนผมมาซองเมน sorry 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 <laughs> คนต่อไปครับ
สวัสดีครับทอฟฟี่ครับ cover เป็นคิมฮีชอนครับ
โอ้ ข้างหน้าข้างหน้าเชิญข้างหน้าเลยเฮ้ยนี่หน้าเกาหลีได้หน้าได้
สวัสดีครับ ชื่อตาครับ cover เป็นเยซองครับ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงฉันถามพวกเธอจริงๆเถอะที่เขาชื่อพูดชื่อมาเนี่ยเธอกรี๊ดให้เขาหรือกรี๊ดให้ใครเนี่ย โอ้จะได้เข้าใจได้ คนต่อไปครับ
สวัสดีครับพัดครับ cover เลโอครับ
โอ้โห เชิญเลยครับ โอ้โห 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 ขอบคุณครับ เอ้า แล้วจะกรี๊ดเขายังไม่ได้พูดแล้วจะกรี๊ดทำไม เชิญครับ
สวัสดีครับบิ๊กครับโค้ชเป็นยุนยอกครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ็กครับโค้ชเป็นยูทึกครับ
แม่ K fever มากๆเชิญ
สวัสดีครับแม็กครับโค้ชเป็น
เฮ้ ยโทษทีโทษทีเฮ้ยกลับไปทำงาน S&P ไป แต่งตัวมาเหมือนกับมาเสิร์ฟอาหารเลยชื่ออะไร
ชื่อแม็กครับโค้ชเป็นไฮยูฮยอนครับ
เชิญครับคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเติ้ลครับโค้ชเป็นคังอินครับ
เป็นคังอะไรนะ อ๋อโอเคฟังเป็นแปลกๆไป <laughs> ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับปาร์คครับโค้ชเป็นดองแฮครับ
โอ้ นี่เลย ไอ้โกตี <laughs> ไอ้โกตีรู้เลยใครใครครับ
สวัสดีครับ ชาวครับโคเป็นชินดงครับ
โอ้โห และพวกเขาเหล่านี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Also เสียงปรบมือดังๆด้วย เอาแหละยังไงก็ขอให้น้องเนี่ยสู้ต่อไปนะครับ มีผลงานออกมาอย่างนี้อีกพี่ชอบนะครับ แล้วไงเดี๋ยวจะมีขึ้นมาเต้นอีกไหม
มีแน่นอนครับ
อีกสักครู่เดียวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ
ใช่ครับผม
13 คนด้วยครับ Also Thank you, thank you. 감사합니다 はい bye.